สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวพระพฤหัสค่ะ ซึ่งดาวพระพฤหัสเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของความดี เป็นดาวคุณธรรม เป็นดาวของความเจริญรุ่งเรือง เป็นดาวใหญ่ดวงหนึ่งเลยนะคะ ที่การโยกย้ายแต่ละครั้งย่อมส่งผลต่อทั้งละ 12 ลัคนาราศีเลยนะคะ เมื่อดาวดีๆมีการโคจรโยกย้ายแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าผลที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะมีทั้งส่งผลดีและส่งผลเสียมันก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยไปอยู่ที่เรือนใดค่ะ รอบการโยกย้ายครั้งนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 นะคะ จะไม่ได้อยู่นานนะ ปกติแล้วดาวพระพฤหัสจะมีรอบการโคจร 1 ปีค่ะ แต่ว่าครั้งนี้จะอยู่แค่ 4 เดือนเท่านั้น เพราะว่ามีการโคจรที่ผิดปกตินั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยติดตามกันต่อไปนะว่าการโยกย้ายโคจรครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไรค่ะ ครั้งนี้นะคะสมัยจะดูเพียงดาวเดียวนั่นก็คือดาวพระพฤหัสนะคะ จะเป็นการวิเคราะห์เฉพาะดาวพระพฤหัสดาวเดียว ว่าจะมีผลต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ คิวแรกเลยนะคะ สมัยขอยกชาวลัคนาราศีมังกรมาเป็นอันดับแรกเลยค่ะ เนื่องจากชาวลัคนาราศีมังกรได้รับผลโดยตรงจากการโคจรโยกย้ายของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าดาวพระพฤหัสได้มีการโคจรโยกย้ายจากธนูมาสู่มังกรนั่นเองนะคะ ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนะ ก่อนหน้านี้ดาวพระเสาร์และดาวพระพฤหัสนะคะ อยู่ด้วยกันมาอยู่แล้ว พอวันที่ 14 พฤศจิกายน ดาวพระพฤหัสได้มากุมลัคนาค่ะ มากุมลัคนาชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศคือครองสองเรือนเลยนะคะ ตรงนี้จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างดีค่ะ ส่งผลให้ชาวมังกรมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น ได้รับโอกาสดีๆเพิ่มมากขึ้น ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรมีความรู้ความสามารถอะไร ตรงนี้จังหวะนี้จะทำให้ชาวมังกรได้งัดเอาความสามารถของตัวเองออกมาใช้หาเงิน เรียกได้ว่าอย่างนั้นเลยนะคะ คือจากที่คุณมีความรู้เรื่องการทำอาหาร อันนี้สมัยยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพชัดเจนนะคะ คุณมีความรู้เรื่องการทำอาหาร คุณมีความรู้เรื่องการทำขนม คุณอาจจะมาเอาความรู้เหล่านั้นที่คุณมี มาเปิดเป็นร้านเบเกอรี่ร้านทำขนมร้านอาหารก็เป็นไปได้ หรือจะเอาความรู้ที่ตัวเองมี มาทำคลิปเพื่อที่จะถ่ายทอดให้คนอื่นเขาได้มีความรู้อย่างที่คุณมีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้มันชัดเจนมากเลยที่ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะมีการใช้ความสามารถของตัวเองค่ะ เพราะว่าดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและมากุมลัคนาแบบนี้คำว่าวินาศไม่ได้หมายถึงการเสียหายเพียงอย่างเดียว มันหมายถึงว่า อาจจะมีเหตุการณ์ที่เกิดเอาเรื่องความรู้ที่คุณมี เอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ประมาณนี้ค่ะ นี่คือความหมายของคำว่าวินาศเช่นเดียวกัน เอาความรู้เก่าๆ หรือว่าพลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาส วินาศคือสิ่งที่มันเสียหาย คือสิ่งที่มันเกิดแบบเฉียบพลัน หรือสิ่งที่มันอยู่เบื้องหลัง เบื้องหลังนั่นก็คือความรู้ ความสามารถของคุณที่มันอยู่ภายในตัวคุณ งัดมันออกมา อันนี้ก็แปลแบบนี้คือตีความหมายได้แบบนี้เช่นเดียวกัน หลายๆคนเจอคำว่าวินาศตกอกตกใจเลยค่ะ ว่าจะมีเรื่องอะไรเสียหายหายเกิดขึ้นหรือเปล่า อันนั้นเราก็ต้องระมัดระวังไว้ แต่ถ้าเกิดเราจะมองในแง่ดีหรือว่าจะทายดีนะคะ เราลองเอาสิ่งที่มันอยู่เบื้องหลังเราออกมาใช้นะคะ คือความรู้ความสามารถของเรานั่นเองค่ะ และอีกเรือนหนึ่งที่ดาวพระพฤหัสได้เป็นเจ้าเรือนนั่นก็คือเรือนสหัชชะค่ะ อย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยมาจากเรือนสหัชชะและเรือนวินาศเนาะเรือนสหัชชะเราสามารถตีความหมายได้ว่าอย่างไร สหัชชะหมายถึงบริบทคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นสหัชชะมากุมลัคนาแบบนี้ หมายความว่าคนรอบข้างจะส่งเสริมผลักดันคุณเป็นอย่างดีค่ะ การงานที่ทำอยู่จะส่งผลดีในวงกว้างมากยิ่งขึ้น จะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น หัวหน้าผู้ใหญ่ คนรอบข้างเพื่อนร่วมงาน ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดี ไปไหนมาไหนคนอุ้มชูประมาณนี้นะคะ ตกทุกข์ได้ยากอะไรก็ตาม มันจะมีคนคอยยื่นมือมาช่วยเหลือตลอด นี่คือความโชคดีของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ พอวันที่ 4 วันที่ 5 ธันวานะ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณ ก็จะมากุมร่วมกับดาวพระพฤหัส โอ้โห ตรงนี้ยิ่งจะตอกย้ำความดีเข้ามาใหญ่เลยความยุ่งเรืองเข้ามาอีกเลยนะคะ นอกจากดาวพระพฤหัสมากุมลัคนาแล้ว ดาวเจ้าเรือนจะมากุมลัคนาต่อในเดือนธันวาคมค่ะ ในช่วง 14 พฤศจิกาจนถึงวันที่ 5 หรือวันที่ 4 ธันวาเนี่ยมันก็ระยะเวลาไม่นานนะ บางทีชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะรู้ว่า อาจจะรู้สึกว่าพอดาวพระพฤหัสมากุมลัคนาเนี่ยบางทีอาจจะรู้สึกเหนื่อย เพราะว่าดาวพระพฤหัสมาจากเรือนวินาศด้วยเช่นเดียวกัน บางทีอาจจะรู้สึกเหนื่อยหรือบางทีอาจจะเกิดปัญหา หรือว่าเรื่องราวต่างๆแบบเฉียบพลัน แต่พอหลังวันที่ 5 ธันวาเป็นต้นไป มันจะสามารถคลี่คลายได้ค่ะ มันน่าอัศจรรย์ใจนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ถือว่านี่เป็นจังหวะดีๆของคุณเช่นเดียวกันเลยนะคะ ชาวมังกรท่านใดที่กำลังจะริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะ ย้ายงานใหม่ก็ตาม หรือว่าเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่ที่อยู่อาศัยตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ คุณจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานในตำแหน่งนั้น หรือว่าในสถานที่นั้นในบ้านหลังใหม่ที่คุณไปอยู่ถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร อยากจะฝากไว้เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ถ้าเกิดคุณมีโอกาสอยากจะให้หมั่นทำบุญทำทานค่ะทำบุญเรื่อยๆหมั่นทำบุญทำทานเรื่อยๆนะคะ จะช่วยส่งผลบุญผลกุศล จะส่งเสริมและหนุนนำดวงชะตาของคุณให้ไปสู่ในจุดที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ